สวัสดีครับท่านผู้ชม EP นี้จะเป็นคอมเมนต์ฝรั่งอึ้ง ญี่ปุ่นคาราวะ เกาหลีบอก Lisa กำลังฆ่า K-POP หลังจากที่ Lisa ปล่อยเพลงใหม่อย่าง Rockstar ทำไทยดังไปทั่วโลก เมื่อเช้าวันที่ 28 มิถุนายน Lisa หรือว่า Lisa lisamanoban แรปเปอร์ นักร้อง นักเต้นและสไตล์ไอคอนระดับโลก ปล่อยเพลงมิวสิกวิดีโอใหม่อย่าง Rockstar ซิงเกิลคัมแบ็กเดี่ยวเป็นทางการ สมกับการรอคอยของแฟนๆ หลังจากที่สร้างความฮือฮาจากทีเซอร์ที่เผยให้เห็นเบื้องหลังการถ่ายทำที่ใช้ทีมงานนักแสดงประกอบ และสถานที่ในประเทศไทยทั้งหมด อัดแน่นไปด้วยความเป็นไทยสู่สายตาชาวโลกอย่างสวยงาม โดยใน MV จะเห็น Lisa ยึดเมืองไปพร้อมกับเล่าเรื่องราววัฒนธรรมไทย และวิถีชีวิตบนท้องถนนของประเทศไทยอย่างแท้จริง ในขณะที่เธอสวมบทบาทเป็นร็อกสตาร์ตัวจริง พร้อมกับโชว์ท่าเต้นสุดตื่นเต้นอลังการ ด้านความคิดเห็นฝรั่ง ญี่ปุ่นรวมถึงชาวเกาหลี หลังจากที่ได้รับชมมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่อย่างเพลง Rockstar ของ Lisa พวกเขาจะมีมุมมองเช่นไรนั้นรับชมได้ใน EP นี้กันได้เลยครับ โดยไปเริ่มที่ความคิดเห็นแรกจะเป็นชาวเกาหลีนะครับ ชาวเกาหลีท่านนี้ได้เข้ามากล่าวถึง Lisa ว่า Lisa ไม่ได้เป็นเพียงไอดอล เธอยังเป็นเด็กผู้หญิงที่เต็มไปด้วยความฝัน ความทุ่มเท ความฉลาดและความหลงใหล เธอเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคน ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า นักร้องที่ดังระดับโลก ลูกหลานของคนไทย ความภาคภูมิใจของคนไทย เยาวราชจะคึกคื้นอีกครั้งแน่นอน ส่วนคอมเมนต์ต่อมาได้เข้ามากล่าวว่า ร็อกสตาร์จากประเทศไทย เรารักคุณ Lisa จากอินโดนีเซีย ส่วนคอมเมนต์ต่อมานะครับ เขาได้เข้ามากล่าวว่า มีบลิงค์ของอินเดียกี่คนที่อยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนนักเต้นราชินี และนักฆ่าคอนเซปต์ Lisa ของเรา ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่าชอบที่ Lisa ลองแนวใหม่แต่ใช้กลิ่นอายและสีสันของเธอเอง เธอกำลังก้าวข้ามขอบเขตจริงๆ ส่วนเม้นต์ต่อมาได้กล่าวว่า Lisa สร้างมาตรฐานที่สูงมากสำหรับการเปิดตัว K-POP ใดๆ ฉันกลัวว่าจะไม่มีใครทำลายสถิติของเธอในเร็วๆนี้ เม้นต์ต่อไปได้กล่าวว่า รอเพลงนี้มาหลายวัน คุ้มค่ากับการรอคอย เปิดวอลลุ่มเต็มแล้วฟังเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อไปจะเป็นชาวอินเดียนะครับ ชาวอินเดียท่านนี้ได้กล่าวว่า ฉันผู้ที่ไม่ได้นอนตอนกลางคืนจริงๆ เพราะที่อินเดีย MV นี้ออกตอนตี 5:30 ฉันหมกมุ่นอยู่กับ Rockstar มาก ทั้งเสียงร้อง แรป การเต้น visual การแต่งหน้า และการแต่งตัวของ Lisa ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ บลิงค์มายืนหยัดร่วมกัน และทำให้เพลงนี้เป็นเพลงที่มียอดสตรีมมากที่สุด ด้านความคิดเห็นต่อมานะครับเขาได้กล่าวว่าประเทศไทยโชคดีมากที่มี Lisa เป็นสมบัติของชาติ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นชาวญี่ปุ่นเขาได้กล่าวว่าขอบคุณที่พูดถึงภาษาญี่ปุ่นพร้อมส่งอีโมจิหัวใจนะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับฉันภูมิใจในตัว Lisa มากเธอทำงานหนักเพื่อมาที่นี่และการทำงานหนักก็ได้รับผลตอบแทนตอนนี้เธอมีอิสระที่จะมอบเพลงและกิจกรรมต่างๆให้กับเรามากขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่ YG มีข้อจำกัดการเต้นของ Lisa นั้นร้อนแรงมากและการแรปของเธอก็ทรงพลังมากแทบรอไม่ไหวให้ Lisa มอบเซอร์ไพรส์ให้เรามากกว่านี้ในอนาคตรอไม่ไหวแล้ว ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่าในที่สุดเธอก็ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงของเธอออกมาแล้วศิลปิน K-POP ระดับโลกที่เป็นคนไทยและภูมิใจในตัวของเธอมากราชินีของฉัน เม้นต่อไปครับฉันรักคุณราชินี ส่วนมุมมองต่อมาชาวเกาหลีท่านนี้ได้กล่าวว่า Lisa เธอกำลังจะฆ่า K-POP เม้นต่อไปครับฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะ Lisa คุณพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าคุณกำลังลองสไตล์การเต้นทุกรูปแบบด้วยท่าเต้นที่สะอาดตาและก้าวข้ามขีดจำกัด คอมเมนต์ต่อไปครับทัศนคติความสวยการออกแบบท่าเต้นโทนสีอบอุ่นเธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เม้นต่อมาครับ Lisa เป็นร็อกสตาร์ตัวจริงที่มีพรสวรรค์ ด้านความคิดเห็นต่อมาจะเป็นชาวเกาหลีใต้เขาได้กล่าวว่าฉันชอบเพลง Rockstar ของ Lisa ฉันชอบสไตล์ใหม่ของ Lisa และเธอก็เป็นร็อกสตาร์ คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า Lisa อยู่เหนือ K-POP ณจุดนี้นี่คือซูเปอร์สตาร์ระดับโลก ความคิดเห็นต่อมาครับ Lisa คือราชินีเสียงร้องแรปและการเต้นของเธอไม่ใช่เรื่องตลก เม้นต่อไปจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับชาวญี่ปุ่นท่านนี้ได้เข้ามากล่าวชื่นชม Lisa ของเราว่านี่มันลวงตาสามารถทำการตลาดได้ลักษณะของมันมันเจ๋งมากมันขึ้นอยู่กับแบรนด์ฉลาดมีไหวพริบมีแนวคิดมีเอกลักษณ์น่าทึ่งและมีความสามารถ เม้นต่อมาครับ Lisa เธอเป็นคนที่เก่งทางการร้องแรปและดนตรี ส่วนความคิดเห็นต่อมาได้กล่าวว่า Lisa เป็นแรปเปอร์นักร้องและนักเต้นที่โดดเด่นเธอสมบูรณ์แบบในทุกสิ่งอย่างแท้จริงภายในหรือภายนอก K-POP เธอสมบูรณ์แบบ ความคิดเห็นต่อมาได้เข้ามากล่าวว่าเสียงร้องท่าเต้นแรปของเธอล้วนก้าวไปอีกระดับเธอมีพรสวรรค์จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ ฉันดีใจที่ Lisa ไม่เปลี่ยนไป แนวคิดที่เธอมีใน YG เหมาะกับเธอแล้ว มันทำให้ฉันนึกถึงเพลงละลิสา และเพลงก็เพราะมาก เม้นต่อไปจะเป็นชาวญี่ปุ่นเขาได้กล่าวว่า เพลงนี้ดีมากจนหยุดพูดซ้ำไม่ได้ Lisa เป็นราชินีแห่ง K-POP จริงๆ เพลง เสียงร้อง visual แรปและทุกอย่างสมบูรณ์แบบไม่มีใครสามารถปฏิเสธความนิยมของ Lisa ได้ ส่วนมุมมองต่อมาท่านนี้ได้อธิบายว่าจริงๆ แล้วฉันชอบเพลงนี้มากกว่าเพลงอื่นๆ ของเธอ มันให้ความรู้สึกน่าหลงใหลและเป็นจริงมากขึ้น สิ่งเดียวที่ฉันจะให้เครดิตคือ นักเต้นเบื้องหลัง พวกเธอเต้นไม่ทันในระหว่างการถ่ายทำเต็มรูปแบบในนาทีที่ 1.06 คุณจะเห็นว่าเธอเป็นคนเดียวที่มีจังหวะและนักเต้นคนอื่นๆ ช้าลงเล็กน้อย พวกเขาไม่ประสานกัน ฉันไม่แน่ใจว่าพวกเขาให้นักเต้นฝึกซ้อมกันกี่ครั้งแล้ว แต่พวกเขาต้องทำมากกว่านี้อีกหน่อย หรือแม้แต่ถ่ายเทคเพิ่มเพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างจะ sync กัน เพราะมันทำให้ฉันผิดหวัง พวกเขา sync ไม่ถูกต้อง นั่นควรเป็นไฮไลท์ นอกเหนือจากรายละเอียดนั้น ฉันชอบมันมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่เธอยกย่องสัญชาติของเธอ รักมัน ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่า ความหมายเบื้องหลังเพลงนี้ซับซ้อนกว่าที่คุณคิด ส่วนที่ใครๆก็ใส่สีขาว ส่วนนี้หมายความว่าเมื่อโลกมองคนเอเชียก็คิดว่าคนเอเชียหน้าตาเหมือนกันหมด ซึ่งไม่เป็นความจริง เนื้อเพลงที่ Lisa ร้องเพลง Lisa คุณสอนภาษาญี่ปุ่นให้ฉันได้ไหม หมายความว่าหลายคนคิดว่า Lisa ดูเหมือนคนญี่ปุ่น เพลงนี้ไม่ใช่แค่การเป็นนักดนตรีร็อกเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับความอิสระ ความแข็งแกร่งและอื่นๆ ฉันดีใจมากที่ Lisa ถ่าย MV นี้ที่ประเทศไทย เพราะคนจะเข้าใจผิดว่าเธอเป็นสัญชาติอื่น ฉันสนับสนุนคุณ Lisa เสมอ ส่วนมุมมองต่อมาได้กล่าวว่าลลิสาประสบความสำเร็จในเรื่องวิวมาโดยตลอด เธอจะทำลายสถิติด้วยเพลงนี้เร็วๆนี้ ฉันสนับสนุน Lisa มาโดยตลอด และจะสนับสนุนตลอดไป มาสนับสนุน Lisa ด้วยกันให้เธอทำลายสถิติโลก ส่วนเม้นต์ต่อมาได้กล่าวว่า ฉันเคย Lisa น่าทึ่งมากในทุกๆด้าน ฉันรักคุณ คอมเมนต์ต่อมาครับ Lisa คุณมีความคิดสร้างสรรค์อย่างแท้จริง ฉันจะอธิบายสิ่งนี้ด้วยคำพูดได้อย่างไร นี่แข็งแกร่งเกินกว่าที่จะพูด กวีและนักเขียนไม่มีอำนาจอย่างแท้จริงต่อหน้าความคิดสร้างสรรค์ของคุณ เรารักคุณจริงๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ 3 ความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ คอมเมนต์นี้ได้กล่าวว่ามิวสิกวิดีโอการตัดต่อ การถ่ายทำสไตล์ของเธอ เสียงร้องของเธอ ภาพลักษณ์ของเธอ การแต่งหน้าของเธอ การแรปของเธอ ทุกอย่างแตกต่างออกไปมาก ฉันชอบยุคใหม่ของเธอ เม้นต่อไปครับ ภาพเสียงร้อง การแรป การเต้นของเธอสมบูรณ์แบบเกินไป ส่วนคอมเมนต์ต่อมาจะเป็นคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ คอมเมนต์นี้ได้กล่าวว่า คุณคือ rockstar ลิซ่าภูมิใจในตัวคุณเสมอ พิชิตเกาหลีและโลกด้วยความสามารถและการทำงานหนักของคุณ